ช่วงนี้รู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองไม่ค่อยดีนะคะ อยากให้ดีขึ้นกว่านี้ ก่อนแต่งหน้าก็เลยบำรุงหน้าด้วยคาร่า ไม่ว่าปัญหาฝ้ากระนะคะ หรือว่ารอยที่เกิดจากสิวหรือว่าจุดด่างดำนะคะ คาร่าก็จะช่วยทำให้จางลงนะคะ หน้ารู้สึกกระชับชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่โทรมด้วยค่ะ เซรั่มไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมไว แล้วก็มีกลิ่นหอมธรรมชาติด้วยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ พาราเบน ซิลิโคน หรือว่า mineral oil ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นผิวบอบบางหรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีการทานะคะ เราจะทาขึ้นนะคะ ทาขึ้นเพื่อให้หน้าเรายกกระชับนะคะ